ว่ากันไปก่อนมันมีนักนะ
ขายม่วนกับน้องต้น
เช่นบางอย่างอย่างหมูดอกและหมูอย่างก็หมูที่ไอ้
ก็พอได้ครับพี่โอเดส แล้วมาก็ไผ่เนี่ย
มากับปีเตอร์ปาปีเตอร์มาแอลอย่า
หญ้าอย่างแต่
อ๋อ
หมูขนาดถามว่าเราเก็บไปว่าหมูที่มันยังหญ้าแห้งก็
มาสองคนนะครับ แล้วพี่สาวเขาเหรอพี่โอเดส
คุณต้น
ดอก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 
คุณต้น ซูเปอร์สตาร์
<laughs>
คุณต้นวิทย์คุณวิทย์หัว อย่า Shut up I want to talk with คุณต้น เนี่ย ต้นพี่มีเรื่องพี่สาวพันจะมาเล่าให้น้องฟัง
เรื่องอย่างพี่
เรื่องพี่สาวพันนี่สำคัญขนาดไหนต้นพี่ต้องเล่าให้น้องฟัง
เรื่องอย่าง
ประเดี๋ยวพี่สาว2,000ออกรถใหม่นะ
แม่แม่ฐานอยู่ป้ายแดงนะ
เออแล้วก็มีกิ๊กอ่ะเออแล้วต้นขายครัวม่วนก่อน
ก็ได้อยู่พี่พอได้แล้ว วันแม่น
อี แล้วขายทุกวันเลยกะกับว่าเสาร์ติด
เปิดตึงวันนะแต่เสาร์ตีก็เปิดเจ้าหน่อยกะ
อันนี้ลูกค้าพิเศษของพี่แดงเนี่ย
แม่นขาประจำ แล้วกี้จะอู้อย่างเหรอ
ปีเตอร์นินทาฉันนะมาหะ shut up
ตะกี้พี่จะอู้อย่างพี่สาวก็
พี่จะอู้เรื่องพี่สาวว่าพี่สาว2,000น่ะ
อ่าอ่า
พี่มีเรื่องอีกเล่าให้ต้นฟังแต่เนี่ย
แม่นแม่นแม่นเล่ามาเลย
แต่มันเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องอย่างเหรอ
เดี๋ยวรอเขาไปก่อน
เรื่องอย่างเหรอ
เออน้องละดอกไม้มันเปิดแล้วกะ
เปิดแล้วพี่บ้านเต็มเนื้อสวนลงเพจทั้งเหรอ
บัตรมันเท่าไรอ่ะบัตรมันเท่าไร
ถ้าคน 50 บาทไล่กิ่งเกสรด้วยนะ
ไล่กินเกสรดอกไม้น่ะ
แม่น
ราคาเป็นฝรั่งเหรอ
ฝรั่งราคาเดียวปกติเลย
50 บาท
50เหมือนกัน
แล้วไล่สตรอเบอรี่เหรอ
เต็มสตรอเบอรี่แดงเก็บได้เลย
พี่สาวโทรหาผมก่อน
เออสมมติกับเฟซอู้กันเป็นบางครั้งบ่ได้ช่วงนี้บ่ค่อยได้ติดต่อกันนะพี่สาวอ่ะ
อี โอ้ตั้งแต่มันออกรถใหม่น้องได้นั่งรถมันหรือยัง
เออยังกำเตือนด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เล่าเดี๋ยวให้น้องฟัง
เออไอ้ยังอ่ะ
พี่ลืมเดี๋ยวนะพี่นึกก่อน เอาเรื่องดีบดีอ๋อ
เอาเรื่องบดีแค่หูเรื่องบดีก่อนอ๋อ
เรื่องบดีกะ พี่สองพันที่จม
อ่า
หลายอย่างจมเพื่อปีจมเพื่อเด่นนภาจมเพื่อพี่แดงดอกไม้จมเรื่องพี่ตอกแตก
ปิ่นไวทองกว่าหา
เออนะมีจ้างด้วยกะ
มีกะพี่จังมีเราป้อนอาหารได้รู้ป้อนอาหารกันอยู่
อ๋อ เนี่ยไปไหนก็ว่าพี่อู้บอกเรื่องเขาชอบว่ายะว่าพี่ไปไหนอะพี่อู้บอกเรื่อง
อืม
อู้เรื่องนี่สดเรื่องนั่นอู้เรื่องนั่นสดเรื่องนั่นต้นกี่ข้าวล่ะ
กินแล้วพี่กินก๋วยเตี๋ยว
อี
มันแค่อยากก็เลยเข้าอ่ะตอนนั้น
มีในต้นนะเนาะเข้าใจพี่
แม่ง
เพราะปี้เป็นคนอู้หูเรื่องที่สุดบรรดาสามคนเด่นนภาโอเดสสาวพันปี้อู้หูเรื่องที่สุด เขาชอบว่าปี้อย่าอู้เรื่องหนึ่งสดเรื่องหนึ่งและเออต้นแล้วกูเตื้อต้นยาใดอยากซื้อครัวนี่ซื้อไหนมาขาย
อ๋อไปซื้อในเวียงเหรอพี่
อี
เหมือนไปเตอร์ถ้าครัวมดกับไปซื้อตัวเดียวทีเดียวเองกัน
อ๋อ แล้วนักท่องเที่ยวนักก็
นักเที่ยวพอมีอยู่เรื่อยๆแล้วกี่ปีวันพี่สาวมันอย่างก็
อี พี่สาวมันขี้จมแล้วพี่มีเรื่องจะเล่าให้น้องฟังเออเนี่ยต้นแล้วจะหล่อไหมเนี่ยเฮีย
เออ เออว่าไปตังต่งตังนาปะไถนาไถอย่างแม่นปลูกขิงปลูกข่าหมู
นี่อย่างเนี่ยนากะ อ๋อ แล้วแต่ประเดี๋ยวนี้เขาขึ้นม่อนแจมอยู่ว่ะมันมดนานหน้าหนาว
ช่วงนี้ มีอยู่แต่ปอนักละมันหนาวลูก
พี่อู้หูเรื่องเนาะ
ฮูกะฮูกะ
แต่เพราะพี่บักเคยอู้เรื่องหนึ่งสดเรื่องหนึ่งเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องให้สาว2,000ให้น้องฟัง
แม่นแม่น แม่น
อี เออเป็นแย่มอย่างน่ะโล่ง
เอาไปแปลงเพิ่มละกะแปลงเนี้ยจะแปลงซุ้มอย่างคนนั่งเที่ยวนั่งไงกะ
อ๋อแป้งส้มนั่งเที่ยวเนี่ยเนาะ
กินกาแฟไอ้กะ
อืมแต่ตอนนี้มันมีอย่างก็สวนดอกไม้กลิ่นเกสร
แม่น
แล้วก็มีอุโมงค์สตรอเบอรี่
แม่น
แล้วก็มีไร่ชาเฉินฟู่เจ้าแล้วไร่ชาอยู่ฟรีกะ
แม่น เข้าฟรีเข้าฟรีครับ
อืมพี่จะเล่าเรื่องปีสาวพันให้ฟังเออร้านน้องมีแก๊บแต่กะ
อืมเล่ามาฮะเล่ามา มีการมีแก้วมีฟู้ดแพนด้ามีหมดทุกอย่างเลย
อ๋อมีทุกอย่างเนี้ยขายบะแปงเนาะราคาปกติเนี่ยเนาะเจ้า
แม่น มาแปลงราคาปกติครับ
เออเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องปีสาว2,000
อืม
เออต้นกี่ข้าวตอนก็อย่างมานี่
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวพี่ลืมเนาะ
ลืมลืมลืม
เออแล้วแมลงเนี้ยยังกิน
โมโหนะยี่ว่าไปกาจนไม่แดงเขาไปกากันพอกันยังกินโห
นี่ เนี่ยอย่างกินบอกหูแล้วน้องก็จะแม่แรงน้องก็จะไปเชียงดาวกะ
ก็นะ แม่จะไปเชียงดาว
ไปนอนกี่คืน
ว่าสัก2 คืนนี่นะ
ไปนอนดอยกะ
ไปแอลบ้านไปเป็นบ้านอะไรแบบที่ดอยไปแอลบ้าน
อ๋อ แล้วพี่สาวพานมาเขาบอก
ก็นะ แต่แกไปแดงโทรหาอยู่ในอู้กันอยู่นี่ว่าแกไปตะลุสเก็ตไปบ้านอยู่นู่นนี่กะ
อืม ตั้งแต่ออกรถใหม่นี่น้องไม่ได้ขี่กำเตือนเนาะ
ยังกำเตือนนะ
อืม
นี่มันจะเปิดประตูพอกำเตือนไปได้ห้องหู
อีแล้วที่พี่สาวพันชวนน้องไปอยู่ญี่ปุ่นไปอยู่เกาหลีสวนส้มอย่างนั้นเหรอ
ก็นะเดี๋ยวนี้ให้ดักปิ้งให้ไปจวนไข่ตังใดละหมูก้า
ให้มีบ่าวคนใหม่อย่างเงี้ยเนาะ
ก็นะก็หันออกคลิปคนนั้นคนนี้
มันขี้จมพี่สาวพันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องพี่สาว2,000
แม่น
เออน้องแล้วสตรอเบอรี่มันออกก่อนหน้านี่
ออกแล้วแดงเต็มสวนเลยพี่
อืมที่น้องกล้าขายนี่นะอ๋อ
แม่น
จะเล่าเรื่องปีสาว2,000ให้ฟังเนาะ เออน้องล่ะที่ปลูกในให้เป็นอย่างอ่ะที่เจ้าหล่อปลูกอ่ะ
อ๋อในห้างก็เป็นอย่างเนาะกัญชงกัญชง
กัญชงนั้นมันถูกกฎหมายวะ
ถูกรับเรียนขอใบ
มันเหมือนกัญชาก็
อนุญาตมาแล้วคล้ายๆกัน
โอเคพี่เล่าเรื่องปีสาว 2,000
อ่ะเล่ามาเลยพี่
น้องรับแปลงก่อนน้องขอขายก่อน กัญชงอ่ะ
ขายกะขายอยู่
อืม
มีจำหน่ายอยู่ที่ร้านกาแฟ
เออเดี๋ยวพี่เอากาแฟมาแก้วเจ้าแต่อีเนาะเจ้าเดี๋ยว
อ่า เออโอเคแล้วก็มาอู้ใหม่เด้อไว้มาอู้กันใหม่
พี่อู้เรื่องที่สุดไปก่อน
เอารู้เรื่องที่สุดละ